เมื่อก่อนเนี่ยสองต้นนี้คือไม่ได้ใส่
แปลงทั้งแปลงนี้เลย
เป็นแบบนี้หมดใช่ไหม
ทั้งแปลงอ่ะมันโดนยา
มันโดนยาอ๋อเสร็จแล้วพอไม่ใส่ยิปซัมก็ตายอย่างนี้เลยนี่ตายอย่างนี้ไหม
มันก็ ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
เนี่ยดูจากต้นนี้ดูที่ต้นนี้มันก็ช้ำแต่มันไม่ตาย
แต่พอใส่ปุ๊บก็ฟื้นหมดเลย
ใช่ค่ะ
ฟื้นมาก็คือตอนไม่ใส่เป็นอย่างนี้เลยนะ
อันนี้คือสองต้นนี้คือไม่ได้ใส่
ตอนแรก ไม่ได้ใส่เอาจะลองดู
ก็หนูจะเอาการไว้ดู
เอาไว้ดูเล่นเนี้ย
เนื้อมันก็ตายไปแล้ว
<laughs> ตายเลยพอใส่
ใส่ตั้งแต่ต้นนี้ไปหนูใส่ดูที่ต้นนี้ก็เป็นเหมือนกันแต่ไม่ตาย
มันจะฟื้นใช่ไหมมันจะฟื้นนะ
ใช่
แต่งั้นแปลงนี้ก็เมื่อก่อนตอนมานี่คือมันจะเหลืองถูกต้องไหมฮะ
ใช่ใช่
พอใส่ยิปซัมแล้วก็มันจะเขียว
ใช่
ดังนั้นเนี่ยคือให้ใส่ยิปซัมปกติเหมือนที่พี่ใส่ปุ๋ยเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้พี่ใส่
รวยคนไปเลย
เลย พี่ใส่ไปกี่รอบไปเนี่ย สองรอบนะแล้วพี่ดูผลผลิตดู เป็นยังไงบ้างจากที่
ก็จากแต่ก่อนอันหนูเคยทำก็ ไม่อยู่แล้วแหละ
มันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว
ณเวลาเนี้ยแต่อันนี้คือ2 เดือนละ
อ๋อ
มันยังมาเรื่อยๆอ่ะ
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคือมันยุบแล้วถ้าไม่ใส่ยิปซัม
ใช่ค่ะ
พอใส่ยิปซัมแล้วมันก็ยืดระยะเวลา
ใช่ค่ะมันยืดระยะเวลา
อ๋อ ก็พูดง่ายๆว่าปกติถ้า ที่เคยทำมาใช้เคมีมันตายแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้ที่มันเซอร์ไพรส์ก็อันนี้ไงคือนี่คือโดนยาฆ่าหญ้าไง
อืม
แล้วก็ตอนนั้นที่หนูบอก ดรเนาะว่าโดนยาฆ่าหญ้าแล้วดรบอกว่าให้มาใส่เลย
อืมอืม อืมอืม มันจะฟื้นตอนแรกเชื่อไหมตอนแรกเชื่อไหม
มันก็จะฟื้นไง ตอนแรกไม่เชื่อหรอกแต่ก็ยังทิ้งไว้ตรงนี้ว่า
เอาให้ดู
อันนี้ไม่ต้องใส่
อ๋อ
มาใส่ตรงนี้ไปใช่ไหมมัน
อ๋อนี่ใส่ยาวนี่นะเมื่อก่อนตรงนี้มันก็เหลืองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใส่ทั้งแปลง
อ๋อแต่ต้องแปลงอ๋อสรุปแล้ว
ค่ะ
พริกมะเขือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรเมื่อกี้ไอ้ฝักถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวค่ะ
พอใส่แล้วยืดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวถูกต้องไหมครับแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็มันก็แตกแขนงใหม่แบบต้นมันจะตาย
รสชาติเอ๊ะ เมื่อกี้ชิมรสชาติไอ้ถั่วหวานไอ้นู้นไม่รู้จะหวาน
อันนี้กินได้เลย
<laughs> ใช่ไหมแล้วมันเป็นไงดูแล้วเป็นไงดูแล้วพี่ดูแล้ว
พึงพอใจค่ะ
อ๋อ
เซอร์ไพรส์ด้วย
อืมอืมอืม
เพราะอย่างนี้มันไม่น่าจะรอดแล้วไง
อืม
ที่ซุ้มตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่า
เออมันภูมิดิเนี่ยต้นเนี้ยพี่ก็บอกว่ามันตายแล้วดูเนี้ยแล้วก็ใส่แล้วมันรอดนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ พูดง่ายๆว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าตายแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนแรกนี่โมโหแล้วจะเอามีดมาฟันทิ้ง <laughs> แล้วยิปซัมมาพอดีไง
อ่าฮะ
ก็เลยถ้างั้นเนี่ยเอายิปซัมใส่ต่อ
อืมตอนแรกนี่พี่ไม่เชื่อผมถูกต้องไหม
ก็เชื่อเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ว่ามันจะดีได้ขนาดนี้
อืมทีนี้ พี่สังเกตดูแล้วเนี่ยจากต้นที่เราเก็บได้ปกติเนี่ยมันประมาณกี่เดือนฮะ
หนูปกติหนูเก็บได้ประมาณ5 รอบแต่อันเนี้ยจะ10 รอบละ
อ๋อปกติ5 รอบเหรอแสดงว่าเก็บได้เท่าตัวเลยโอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้างั้นก็ยิปซัมราคา199นี่ผมต้องขึ้นราคาแล้วมั้งผม
ไม่ต้องพึ่งพี่ต้องหายใจประชาชนด้วย
ไม่ใช่บางพื้นที่เขาไม่กล้าใส่เพราะมันราคามันถูกนะครับแต่ว่าผมเคยพูดกับพี่ก่อนใส่ว่าถ้าใส่ยิปซัมแล้วจะเก็บผลผลิตได้ยาวนานกว่านั่นก็หมายความว่า
ใช่ แล้วก็ประหยัด save ทุนด้วย
ปกติมันเก็บได้ห้ารอบ
ใช่ค่ะ 5-6 รอบ
อันนี้ นี่10แล้วใช่ไหมโอ้โห
อันนี้ก็พรุ่งนี้รอบที่10ละ
ต้นที่10นะแสดงว่าผลผลิตก็เพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วต้นทุนก็ลดลง
อันนี้3 ไร่อ่ะ
3 ไร่
หนูเก็บ รอบดกสุกคือ3.6 ตันอ่ะ
โอ้โห
มะเขือม่วงนะ
3 ตัน 6
พี่คิดว่าดกไหม <laughs> 3 ไร่รอบ
โอ้โหเมื่อ ก่อน
แบบเวนที่ดกที่สุดอ่ะก็คือ
อืม
เวนที่สี่ที่ห้า
อืม อืม
3 ตัน 6 2 ตันกว่า 3 ตันเหมือนกัน
อืมอืม แสดงว่านี่คือผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นขนาดนี้ ความคิดพี่
หนูให้60%เลย
ขึ้น60%เลย
เพราะว่าหนูเคยปลูกอีกโซนนึงไร่ข้างบนเนาะ
ครับ
แล้วมันไม่เคยมี2 ตัน
อ๋อแต่นี่มันคือ3 ตันกว่าเลย
ใช่ค่ะ3 ตัน
โอเคอ๋อ
6 เราดกสุด
แล้วก็ยังเก็บได้อีก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่สังเกตดูนะต้นนี้นะถ้าพี่ใส่ยิปซัมเรื่อยๆนะต้นนี้มันจะไม่ตายต้นมันจะอยู่เรื่อยๆแล้วก็มันจะออกดอกเรื่อย
ก็ว่าจะลูกน้องว่างใช่ไหมก็จะให้มาโรยใหม่อีกรอบนึง
ๆครับ แต่สังเกตดูดอกยังออกเลยถูกต้องไหม
ใช่ดอกผลเต็มอยู่เลยเนี่ยพี่ดู
ยังมันยัง
เนี่ย
นี่ขนาด10 รอบแล้วยังมีอยู่
ใช่ค่ะแล้วอันนี้คือขนาดว่าตายไปแล้วไง <laughs> ฟื้นกลับมา
อ๋อนี่คือตายแล้วนะผมจำได้วันนั้นผมมา
เออ ใช่พี่มาแล้วมันเหลืองแล้วหนูบอกพี่ว่าเออก็เลยว่า
เหลือ จะแก้ยังไง
เออ จะแก้ยังไงมันจะใช้ได้ผลไหมบอกว่ามันลงเลย
แสดงว่าได้ผลจริงๆโอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวช่วยแพนดูนะนี่จากที่ต้นมัน
ไล่ไล่ดูเลย
มันคือจากที่ต้นที่มันเสียแล้วเนี่ย
เนี่ย ให้ดูสีดอก
เดี๋ยวแพนด้วยแพนไป
อ่า
ตอนนี้คือยังมีดอกอีกนะนี่ 10
สอง ใช่เนี่ยแตะเยอะเลย
อันนี้คือ10 รอบแล้วนะยังมีดอกโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่ายิปซัมนี่คือโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ
คือมันเหมือนมันไปช่วยให้แบบ เขามีอายุแล้วก็เหมือนเขาแบบ ไม่ตายอ่ะเหมือนเขาอายุยืดแล้วก็เขามีปุ๋ยกินตลอดเวลา
คืองี้ครับ คือผมอธิบายง่ายๆนะฮะพืชทุกชนิดเนี่ยมันต้องการแร่ธาตุหลักคือมี3ตัว6 ตัว
อืม ใช่
N P K
ค่ะ
แคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถัน
ค่ะ
บังเอิญว่า NPK ที่เราใส่ทุกๆวันนี้มันหากินในธรรมชาติแต่
ค่ะ
แมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็กำมะถันมันไม่มีซึ่งพืชต้องการพอต้องการเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้รากสมบูรณ์พอรากสมบูรณ์มันก็ไป
ค่ะ ค่ะ
ต้นมันก็ไม้แข็งแรงสังเกตดูนะฮะดังนั้นที่ผมบอกพี่วันนั้นว่าใช้แล้วมันจะดีกว่ายังไงเนี่ยคือตัวนี้ยอมรับนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะอันเนี้ยหนูปลูกตั้งแต่20 มีนา
นะฮะ
ที่ดูที่ตอนนี้เดือนอะไรอ่ะ
ปกติคือ5 รอบ6 รอบคือต้องตัดทิ้งเลย
ใช่ค่ะแล้วแต่อันนี้ไม่ตันไงอันนี้หนูไม่ได้มาสนใจมันแล้วนะตั้งแต่ <laughs> เก็บ
ตัน แต่ต้องบอกชาวบ้านด้วยเพราะว่ามันได้บุญ คือต้องบอกต่อๆเพราะว่างั้นบางคนเนี่ยเขาไม่บอกแล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องบอกเขาว่าเฮ้ยใช้มันดี
ไม่อันนี้คือเราเป็นคนที่ว่าเราลองแล้วเราโอเคก่อนเราค่อยโฆษณาไง
ลองแล้ว มั่นใจแล้ว แสดงว่าตอนนี้ก็คือพูดง่ายว่าตัวนี้ก็ยอมรับแล้วนะทีนี้เดี๋ยว
ค่ะยอมรับ
รอพลิก อีกแปลงหนึ่ง
เราพลิกเนี่ยแปลงอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวอีก2 เดือนเรามา
ครับมาดู
ไม่ถึง2 เดือนหรอกหนูให้เวลาเดือนเดียว
อันนี้ก็คือยังเก็บได้อยู่นะ
เก็บได้แล้วค่ะ
รอบที่10รอบที่ 10โอ้โหตายที่10โอ้อย่างนี้ผมต้องขอเป็นหุ้นส่วนด้วยแล้วต้องแบ่ง
รอบที่ 10
<laughs> ต้องไปดูของพี่ตรงไป ไอ้นี่เวลาเขาเก็บเนี่ยเขาต้องดูขนาดไหนฮะดูยังไง
เนี่ย อันนี้คือยังเก็บไม่ได้
มันเก็บไม่ได้นะ
ใช่
แต่นี่คือถ้าเป็นใช้เคมีคือ6 รอบจบแล้ว